ร่วมกับศูนย์ประกอบตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ชาวไร่ชาวนาก็พากันเหลือกระชอนใช้แล้วได้ผลแน่นอนเกษตรกรพอใจ มาแล้วครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเสียงภูมิใจเหลือกระชอนเกษตรกรทั่วไทย สร้างคุณกำไรตรากันไปทั้งทั่วไทยใช้ดี ใช้แล้วกำไรก็ดีทุกคนทั่วไทยใช้แล้วได้เป็นเศรษฐีในปุ๋ยชั้นดีนี่เลยปุ๋ยรุ่งอรุณ
เหน็ดเหนื่อยไม่ล้ากับใจอย่าลืมเรียกใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และพลบีวิตามินดีผสมโสมสกัด
สวัสดีค่ะ โส โอทีโสโสโสโอทีดื่มได้ดื่มดีโสโอทีชีวิตโอ ขวดละ10 บาทเพิ่มคุณภาพเน้นๆลดการมองเห็นของดวงตาใช้นานๆมีสมุนไพรมาดูแลหลายอาการช่วยเผาผลาญไขมันและพลังงานใช้ดี โสมโอทีเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายทั้งหญิงและชายก็ดื่มได้ดื่มดีขวดเดียว10 บาทกับโสมโอทีขวดนี้อยากสุขภาพดีดื่มโสมโอที ผสมแล้วขายดี โสโอทีโสโสโสโอทีดื่มได้ดื่มดีโสโอที ผสมแล้วขายดีดื่มโสโอทีชีวิตโอ เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
สุผู้สุคนค่ะ
เดี๋ยวนี้สิได้เป็นสาวน้อยศรีสะเกษแล้วศรีสะเกษเพชรบ้านแพงไปแล้วเนาะ
ค่ะ
พอไปใส่เลยพี่น้องใหญ่ไปใหญ่มากอยู่นี่ล่ะ เมื่อวานเรียนอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ46 กิโล
ค่ะ
นะครับมือนี้ก็มายามพี่ยามน้องมือ
มื้อเด้บัดนี้
อื่นกับบ่ไก่บ่ไก่ครับเรียนอยู่ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีค่ะ
ครับผมเอาก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสคณะสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระ
ค่ะ
วัดโนนสูง
ค่ะ
กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวบ้าน โนนสูงเนาะพี่น้องชาวเมืองจันทร์สู่ปู่สุคนครับขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณสำหรับ
ค่ะ
พี่กำนันนะครับกำนันสาวสวยโอ้ยบอกเก่งเป็นตานายน้องเอมี่
ค่ะ
เขาเสด็จไปเรียนบอกน้ำเพลินเราไปที่นี่
ค่ะ ย่อมเลยนี่
ว่าธรรมดา นะครับชมรมของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับวันนี้ร่วมกันจัดและสิ่งที่เหลือไม่ได้ขอบคุณไปยังท่านรองผู้ว่าการจังหวัด
ใช่ค่ะ
ศรีสะเกษนะครับวันนี้ท่านได้เกียรติมาพร้อมด้วยท่านนายอำเภอ
ค่ะ
ห้วยทับทัน
ค่ะ
ซึ่งท่านเคยประจำอยู่นี่ขอบคุณท่านปลัดอาวุโสด้วยนะครับขอบคุณหัวหน้าภาคส่วนว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองจันทร์นะครับและไก่เคียงเนาะจุดอสอปพรจุดสห สู้ปู่สุคนทุกนายครับเบิ่งแย่งน้ำกันสิ่งสำคัญที่สุดงานนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นกับพี่น้องสู่ปู่สุคนนี่ล่ะ
แม่นแล้วค่ะ
ซอยกันเบิ่งเนาะ
ได้ยินข่าวว่ามีจับรางวัลพร้อมเด
มือนี้ได้ยินข่าวว่าแจกทองพร้อม
แจกทองพร้อม
แจกเงินสดพร้อม
ป้าด
บ่ธรรมดาพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าเฝ้ารับก่อนนะพี่น้องเด้อ
แม่นแล้วแม่นแล้ว พ่อแม่พี่น้องอยู่ข้างนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาเด้อค่ะ
เฝ้าเขามาผู้ใดบ่มาบ่ได้เด้อทองคำกับเงินสดนั่นน่ะ
แม่นแล้ว
เฝ้าเขามาเฝ้าเขามาขอบคุณนะครับขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับที่มอบความไว้วางใจกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ปีหน้าก็สิมาอยู่ศรีสะเกษใส่ให้มันแล้วซะดอก
เนาะ
ว่าไปใส่มาใส่ลูกหลานพี่น้องอยู่หลังเวทีออดิชั่นมีแต่ศรีสะเกษอ่อยต้อย มามื้อนี้อีกคือกัน
นี่หลี เมื่อนี้ได้ยินเสียงอยู่เนี่ย
มื้อนี้ได้ยินยังบ่
ได้ยินอยู่
เอาเดี๋ยวจะน้อยลูกหลานพี่น้องก็สิขึ้นมาพี่น้องศรีสะเกษผู้ใดพี่น้องลูกหลานศรีสะเกษผู้ใด
ดู กองเชียร์หลายหลาย
ติดหนึ่งมาแรงนะครับติดหนึ่งมาแรงทาง
ค่ะ
YouTube ประเทศไทย
แม่นแล้ว
นะครับว่าธรรมดาเด้ลูกหลานพี่น้องครับ1วัน2ล้านกว่าวิว 2-3 ล้านวิวเนี่ยว่าธรรมดานะครับเพราะช่อง
ค่ะ
YouTube ที่น้องอุ๋งอิงเข้าไปมันเป็นช่องทั่วไป
ค่ะ
ใครเป็นขายลาบขายก้อยกับมันมีร้านค้าหลายร้านพี่น้องครับมีแต่แนวแสบๆก็ร่วมกันแต่น้องอุ๋งอิงพี่น้องศรีสะเกษได้ที่หนึ่งว่าธรรมดานะครับถ้าช่องเพลงตัวเองเป็นอีกรูปแบบหนึ่งพอแข่งกันแต่เพลงอย่างเดียวซ้ำประกวดร้องเพลงแต่น้องอุ๋งอิงสามารถชิงได้ที่1
ค่ะ
5 วัน
โอเค
นะครับหลังจากนั้นเมื่อวานนี่ก็ติดหนึ่งมาแรงอีกแล้วบัดนี้ไปไหวแม่ฮันนี่ก็ติดหนึ่งมาแรงอีกบัดนี้เหนียว มันก็สิเกินไปพอได้ลูกหลานศรีสะเกษเนาะ บ่บอกยังไรพี่น้องครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับกับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานงานผู้เชี่ยวชาญครับ
จ้ะ ค่ะร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณค่ะ
เครื่องดื่มโสมโมทีดีเพราะมีซิงค์แอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมโสมสกัดขวดใหญ่ๆครับแค่10 บาทเท่านั้นครับ
ปลาร้าปรุงสุกแซ่บปากแดงค่ะ
แดงบ่พ่อ
ค่ะ <laughs> อย่าเป่าช่วงนี้ฮอกกระฟืนค่ะ
พร้อมด้วยกาแฟสมุนไพร29 ชนิดกาแฟเสดิร์ด
ใช่ค่ะ
พี่น้องเป็นเบาหวานเป็นความดันก็สามารถกินได้เพราะไม่มีน้ำตาลผสม
ค่ะ หอมหวานเป็นยาหวานนะคะสามารถดื่มได้สำหรับคอกาแฟแล้วก็ใครที่เป็นเบาหวานก็ดื่มได้เช่นกันนะคะ
หอมหอมพี่น้องไปตื่นเช้าขึ้นมาต้มน้ำร้อนซะ เอาสักจากซ่องหนึ่งนะครับหลังจากกินแล้วเติมด้วย
นั่นน่ะ ใส่เลยโสมโอที
โสมโอทีอยากจะให้
ดื่มแล้วดี
อร่อยที่สุดโสมโอทีฝากไว้ เฮ็ดจังได
ผสมโซดาได้
ผสมโซดาได้
ผสมหยังก็แซ่บค่ะ
ใส่น้ำแข็งเข้าไปใส่โซดาเข้าไปจะเติมเข้าไปจะน้อยเดี๋ยวโอ้ยบ่ต้องห่วงพี่น้อง
ปลจ้าเอาโฮแจกซะบัดนี้
เอา แยกย้ายกันไปคนละทางกันพี่น้องครับ
เหลือตั้มดีแล้วเด้อบัดนี้
เหมือนแล้วหมดเลยเด้อบัดนี้
นะคะกับเครื่องดื่มโสมโอทีขออนุญาตนะคะ
วันนี้เราจะขายขวดละ20 บาทกันพี่น้องครับมา
ค่ะ เอา
อุ้ยบ่ลุก
คนละหนึ่งขวดจ้าคนละหนึ่งขวดนะจ้า
บ่ลุกจะคน แจกฟรีกันว่ากันนะ ขวดละ20ว่าผู้ใดซื้อไม่เอ็มมี่ ขวดละ20ผู้ใดซื้อ
หลานนาระวังไฟเด้อจ้า
แจกฟรีครับแจกฟรีหมดแล้วหมดเลย
เป็นเครื่องดื่มชูกำลังหญิงดื่มได้ชายดื่มได้รสชาติหอมหวานดื่มง่ายนะคะช่วยบำรุงในเรื่องของระบบประสาทแล้วก็สมองกับเครื่องดื่มโสมโอที
มาแล้วเถียงอีเมลเขาก็ลุกมา
นะคะ ฮะ ท่านบัวหลายแม่
ว่าท่านซ้ำ
พอท่านไปชุมพลบุรีเด้อ
ถ้าว่าท่านมืออื่นไปอำเภอชุมพลบุรี
แม่บอก ว่าท่านว่าท่าน
บ้านยางบ่อพิรม
ค่ะ
มืออื่นนะครับ
ฝากน้ำหรือว่าติดใจในรสชาติหาซื้อได้ตามราคาที่มีตู้แช่ใกล้บ้านคุณกับเครื่องดื่มโสมโอทีค่ะ
หรือพี่น้องปลูกมัน หรือพี่น้องปลูกมันปลูกอ้อย
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยครับรวยลั่นทุ่งกับ
รุ่งอรุณกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณ
นี่ ฝากไว้กับพี่กับน้องหมดหน้าที่พวกเราสองคนแล้วนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
พี่น้อง